มืดมาแหมแล้ว นู่นตกแล้วนะคะ หลังบ้านเราตกแล้วค่ะ ค่ะอัปเดตครับเห็นไหมคะ นกค่ะ นกบินกลับรังค่ะทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะ ยิบยิบว้ายกล้องนี้ไม่โอเคอ่ะ ขยายสุดๆก็ไม่เห็นนกโอ้ยเนาะ ไม่เห็นอะไรเลย อือหือ นี่ค่ะ เดินทอดน่องสักแป๊บๆนะคะทุกท่าน เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากอีกหนึ่งรอบนะคะ โอ้ย โอ้ฟ้าร้องเลยเด้อลงแล้วแหละ ท้องฟ้า ทุกท่านเห็นนกไหมคะ เห็นนกไหมคะทำไมไม่เห็น กล้องนี้โอ้ยกล้องนี้ไม่โอเคเลยนะทุกท่านคะเนี่ย ฮะ นู่นน่ะนกบินไปเป็นสายไม่เคยเห็นไม่เคยได้เลยโอ้ยเนาะ
นี่นะเครื่องซ้ายมือไม่ไปแต่เครื่องขวามืออย่างเร็วนะเครื่องขวามือเพิ่งโหลดไม่ไม่นานนี่เองอันนู้นเราเป็นชั่วโมงบ้าทีเดียวเห็นแล้วค่ะ ขวาขวามือชนะค่ะเย่เย่เย่ซ้ายมือซิดซ้ายไปเลยเหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์ดูเป็นชั่วโมงเลยนะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้แว้นไปหาพี่ๆเพื่อนๆเราเหมือนเดิมนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปุ๊บมาปั๊บเลยนะทีนี้ฝนนะคะ นี่เลยค่ะ แม่นงชีวิตเรียบง่ายมาอัปเดตนะคะเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกท่านค่ะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนนะคะอันนี้อยู่ในห้องนะคะเนี่ยเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้ยังไม่ถึงสามนาทีเลยสองนาทีเลยนะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะเปาะแปะเปาะแปะนะคะนู่นค่ะ ดูดูในสระนะดูในสระนะน้ำมาจากไหนบอกเห็นไหม จะโปรยโปรยโปรยอยู่ตลอดวันแล้วเมื่อคืนแรงด้วยนะคะทุกท่านคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนำมาอัปเดตค่ะ สายฝนนะคะสายฝนมา ประดับประดามาเลยนะคะ พระที่เย็นมาเยือนพื้นที่นะคะที่อื่นเป็นอย่างนี้บ้างไหมเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคไหวพื้นที่ใหม่ ธรรมชาตินะคะอัปเดตนิดหนึ่งนะคะไม่เคยอัปเดตเลยห้องนี้นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ ไม่ยาวค่ะห้านาทีแค่นั้นเองนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยประมาณว่าให้มาดู มันเป็นยังไงเนาะสภาพอากาศที่ลำพูนโอ้โหเห็นเขาบอกว่าน้ำหลากน้ำหลากนะเห็นไหม นี่นะคะ ถนนก็จะโคโยอยู่ตลอดเวลานะนี่นะ อัปเดตให้ดูในห้องกับทุกท่านค่ะเสียงนกเสียงกาธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะลมมาปลิวปลิวว่อนๆอยู่โน่นนะ ก็มาอัปเดตให้ดูเด้อบ้านแม่ แม่ชีวิตเรียบง่ายนะจะอัปเดตสภาพอากาศนะคะ นะคะสภาพดินฟ้าอากาศทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาให้รับชมนะคะ นำเสนอนะคะวันนี้เอามานำเสนอนะคะดินฟ้าอากาศที่ลำพูนนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องอะไรนักหนาไม่ต้องไปไหนอะค่ะอย่างน้อยก็ท่านทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เป็นหวัดนะคะมันจะมาเยือนนะคะนี่ถ้าฝนตกทีไรเนี่ยสภาพร่างกายเราก็รับไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะร่างกายเราก็ปรับเปลี่ยนไม่ทันก็เลย เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายเนาะประมาณว่า ดูแลสุขภาพอีกนะเยอะๆนะเพราะว่าโควิดรอบสองกลับมาใหม่แล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตกตกใจนะกลับมาใหม่นะเพราะว่าอยู่จังหวัดไหนก็เหมือนกัน เป็นคนถิ่นเขาก็หนาวกันเยอะนะเขารับ ไม่ไหวเลยเขาก็เลยมาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะมันก็ยังอยู่เนาะถึงว่าจะเป็นโรคพื้นถิ่น เนาะเป็นโรคพื้นถิ่นไปแล้วก็ยังโอเคอยู่เราก็ต้อง อ่ามาดูแลกันเนาะดูแลกันเนาะ ใครดูแลเออใครเป็นก็ ดูแลตัวเองด้วยเด้อครอบครัวด้วยเด้อว่ายังไง ถ้าสมควรอยู่คนเดียวหรือว่า จะอยู่ ในชุมชนหรือว่า รวมกับครอบครัวค่ะก็ว่ากันเนาะมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะพูดตรงๆถ้าเราไม่ไม่กักบริเวณของเราอ่ะ มันก็จะวนเวียนมันไม่รู้จะไปไหนมันจะวนเวียนเรื่องเด็กเด็กตัวเล็กไปโรงเรียนเนี่ยใช่เลยนะ กลับมากลับไปมาวนหมดเป็นจังหวัดเลยนะเป็นจังหวัดเลยนะไม่ได้เป็นจังหวัดนะเป็นทั้งจังหวัดเลยนะ เป็นทั้งอำเภอเป็นทั้งวัดเลยนะอยู่ในบ้านนะทุกท่านค่ะ ประมาณนั้นนะคะเออชะอุ่มชะอุ่มเห็นไหมหยุดอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวมาอีกนะนู่นอ่ะไม่ต้องพูดถึงนะนู่นนะบนท้องฟ้าก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะให้ดูสักปัจจุบันนะแต่ทิศตะวันออกเห็นไหมครึ้ม ทิศตะวันออกเห็นไหมใต้เห็นไหมยังครึ้มอยู่เนาะประมาณนี้เอามาให้ อัปเดตให้ดูนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะสนามนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มากดไลค์กด subscribe นะพูดเล็กๆก็เป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้ ช่องจะได้อัปเดตแล้วก็ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ มีอายุวรรณะสุขภาละนะฝากไว้คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะคลิปนี้ก็ ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมาอัปเดตให้ดู ดิน นะคะทุกท่านทุกคนเขาชอบเหนือใช้เป็นนะคะ ยกเลิกไปด้วยเด้อทุกท่านทุกคน นั่งก็นอนนะคะหรือก็พักนะคะ ก็พักแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนบอกว่า พักมันอยู่ไม่ได้ เพราะว่ายูทูบก็ไปต่อได้นะคะถ้าเป็นลูกของนะคะทุกท่านค่ะว่าเราจะอยู่ไม่ได้นะคะทำยังไงคะ งานก็งานนะคะ ก็สิบห้าก็ต้องทำงาน ขอบคุณมากค่ะสุขสวัสดีค่ะพูดยาวนะ ไปก่อนนะคะสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงนกไหมคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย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 ค่ะบ๊ายบายจริงๆไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย